อธิบายให้ฟังดิ
ไม่ คุณนะมันมาพูดอะไรของแท้ของปลอม
ก็คุณอธิบายมาสิ
คุณจับคุณก็ต้องรู้ดิ
อ้าวคุณขายคุณก็ต้องรู้ดิ
รู้สิ คุณพูดมาดิ พูดมาดิ พูดมาดิ ผมปลอมยังไง
อ่าแล้วมันแล้วมันคุณอธิบายถูกไหมว่าแท้กับปลอมเป็นยังไง
ผมผมผมไม่ต้องสนว่าแท้ปลอมใครคุณเป็นใคร
อ่าผมก็ไม่สนเหมือนกัน
เอ้า
ว่าแท้กับปลอมเป็นยังไงก็คุณคุณตอบผมไม่ได้ว่าของแท้ของปลอมเป็นยังไง
ผมของแท
ไม่ไม่บอกมาว่าเป็นใครมาจากไหนนะพี่
้ ผมของแท้
อ่าแล้วผมว่าของปลอมอ่ะ
เอานะ
คุณเป็นใคร
อยากเป็นเรื่องเป็น
ก็ผมว่าของ
แค่นั้นเอง
ข่าวเอาพี่เอา
ปลอมอ่ะ
คุณเป็นใคร
ผมว่าของปลอมอ่ะ
เอาเอาพี่
ไม่รู้แหละ คุณเป็นใครแค่นั้นแหละ
เฮีย
เคลียร์ก็ไม่รู้เรื่องไม่มีมีปัญหา
พี่โอช่วยเรียกเจ้าหน้าที่ข้างบนลงมาให้หน่อย
เรื่องรปภทีครับ เป็นพยานหน่อย
เรียกเรียกรปภกับเรียกเจ้าหน้าที่ให้หน่อย
ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา ผมไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
พี่เป็นตำรวจเนาะ
อ่า
พี่เป็นพยานเนาะ
พี่เป็นตำรวจใช่ไหมคะ
ผมไม่มีปัญหาอยู่
อ่าพี่เป็นพยาน
ค่ะเชิญเป็น
แล้ว
นะ
พยานนะคะพี่
คุณถอนคำพูดเลยว่าหาว่าสินค้าฉันยัดไส้หลอกเด็ก
ก็ผมให้คุณอธิบายอ่ะคุณอธิบายดิ
ก็ฉันอธิบายแล้วคุณทำไมไม่ฟัง
ก็คุณอธิบายมาสิ
ก็อธิบายแล้วไงว่าที่ขายกระสปองจากขายหมูขายจากตู้ทำไมคุณไม่ฟัง
คุณยังไม่อธิบายเลยว่าของแท้ของก๊อปเป็นยังไง
ทำไมฉันยังไม่บอกคุณบอกแล้วคุณไม่ฟังแล้วถอนคำพูดด้วยหาว่าของฉันยัดไส้พูดเลย
เคยเห็นไหมเคยเห็นไหมที่ ตู้อ่ะ เคยเห็นไหม
ทำไมยังไม่เคยเห็น
อ่าแล้ว
แล้วผม
ผมสั่งมาจาก
ผมก็ผม
ไม่ใช่
บริษัท
ผมก็ให้เขาอธิบายแล้วเขาอธิบายไม่ได้
คุณมีสิทธิ์อะไรมาว่าของฉันยัดไส้
ไม่อธิบายได้ไม่ได้ไม่ใช่ประเด็น ประเด็นคือของแท้ ของแท้ก็
ก็เอามาดิเราหลักฐานมาดูดิของแท้อยู่ตรงไหนอ่ะ
ของแท้คือของแท้ก็นี่ไงหลักฐานนี่ไง
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องของแท้ไม่ต้องโอ้หลักฐานไม่ต้องไม่ต้อง
อืม
ไม่ต้อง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 ของผมคือของ
อืม
ถอนคำพูดเลยนะฉันแจ้งความต่อนะซึ่งหน้าเลยนะดูหมิ่นประมาทฉันนะ
แท้ มันมีประมาทเนี่ย
ฉันแจ้งความเลยนะ
ก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ๋อเดี๋ยวนี้กลัวไม่ต้อง
คุณไปแจ้งเลยคุณไปแจ้งเลยคุณไปสน.ปทุมวันเลยไปแจ้งเลยป่างั้นไปด้วยกันงั้นไปด้วยกัน
ครับครับรู้จักครับ ไม่ปล่อยไม่ปล่อยไป
ทำไมทำไมต้องไป
อ้าวก็คุณจะไปแจ้งความนี่เหรอ
ทำไมอ่ะ
ฉันจะแจ้งเมื่อไหร่ก็ได้
ผมเรียกทนายไปที่หลังได้ไม่เป็นไร
โอ้
แจ้งเมื่อไหร่ก็ได้
ไม่เป็นไร
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวไปแจ้งความที่โรงพักไป
ไม่เป็นไร
อ่ะไปเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
ไปเดี๋ยวไปแจ้งความที่โรงพักไป
เชิญครับ
เลยค่ะ
เชิญ
ไม่ต้องห่วงน้องเดี๋ยวพี่ขึ้นมาแน่ไม่ต้องห่วงหรอก
อ่ะขึ้นมาเลยเชิญ
เดี๋ยวพี่ขึ้นมาแน่
ครับผมบอกด้วยพี่เป็นใครอะไรยังไง
ชื่ออะไรชื่ออะไรคุณชื่ออะไร
ไม่ต้องสนใจ
อ่ะงั้นคุณไม่ต้องสนใจผมชื่ออะไร
พี่เขาเป็นใคร แล้วคุณมาพูดอย่างนี้ได้ยังไง
คุณมาทีหลังคุณไม่รู้เรื่อง
ฮะ
ทำไมรถร้านเขาอ่ะ
มาโฮเฮออะไร
เอา
ร้านเขา
โฮ
เอาเอา
อ่ะ
เฮออะไร
ทำไมอ่ะ
โฮ
ร้านอ่ะ
ร้านผมอ่ะ
เฮออะไรนักเลงเหรอ
ไม่ได้นักเล่ง
ไม่ใช คุณอย่าทำอย่างนี้นะ
ตกลงจะมาขายของอยู่จะเป็นนักเลง
เอ้ยผมพูดขอ้งผมเฉยๆคุณเข้ามาบุกร้านผมอ่ะ
เอ ย คุณอย่ามาทำท่าทางแสดงกิริยาอย่างนี้
ไม่เป็นไรเจ๊เจ๊ขายไป
เอาแน่นอน
ถ้าพลาดมาก็จับแค่นั้นเองไม่มี
เอาแน่นอน
จับทำไมจับทำไม
ปัญหา
จับข้อหาอะไรจับข้อหาอะไร
จับทำไมจับข้อหาอะไร จับข้อหาอะไร
ข้อหาอะไร
ผมบอกเนี่ยจับข้อหาอะไร
ข้อหาอะไร
ก็ขายไปดีก็ขายไป
ก็ขายอยู่
ไม่ใช่
ไม่ว่าก็ขายไป
แล้ว
ไม่ใช่พี่
ก็ขายไปขายไป
พี่บอกก่อนพี่บอกพี่จะมาจับข้อหาอะไรคะถอนคำพูดเลยว่าของฉันยัดไส้ถอนคำพูดเลย
ไปขอไป อ้าวพอผมบอกของปลอมอ่ะ
พอตรงไหน
อ้าวแล้วแท้ตรงไหนอ่ะ
นี่ไงใบยืนยันคุณ
ดูก็รู้ว่าแท้ยังไง
คุณยังไม่รู้เลยว่าของ
พี่รู้ได้ไงของปลอม
อ่าแล้วคุณรู้ได้ไงว่าของแท้
แท้ของปลอมยังไง
รู้สิครับมันอาชีพผมอ่ะ
ฉันเป็นอาชีพของฉัน
อ่ามันก็อาชีพผมลิขสิทธิ์
อ่ามันจับเรื่องของคุณ
รู้ได้ไงของปลอมอ่ะครับแล้วไงพี่อ่าอ่า
ชื่ออะไรยังครับ
อ่าทำไม
อ่าเชิญเชิญเชิญครับโอเคโอเคครับเฮ้ยแต่พี่อย่ามาพูดอย่างนี้ว่าของผมมันนู่นนี่นั่นไม่ถูกต้องนะ
พูดแบบนี้ไม่ถูกนะหาว่าของของฉันยัดไส้แล้วหลอกเด็กขายพูดแบบนี้ไม่ถูก
ก็ผมบอกของปลอมอ่ะผมยืนยันว่าของปลอมอ่ะ
แต่ฉันยืนยันว่าของของฉันของจริง
ก็ไปว่าที่ศาลไง
ก็เรื่องของคุณเรื่องของคุณ
ผมบอกว่าที่ศาลไง
เนี่ยโอเรียกเจ้าหน้าที่ข้างบนลงมายังเรียกรปภให้ด้วย มีอย่างที่ไหนมาหาว่าของเราของปลอม